สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับผม สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ รวมถึงต้อนรับหน้าใหม่ทุกคนด้วยเข้าสู่วงการนี้นะครับ การเรียนรู้สำคัญที่สุดเสมอนะครับ ยิ่งรู้มากยิ่งได้เปรียบนะครับ ในยุคนี้นะฮะ ยุคแห่งการสื่อสาร ยุคแห่งข่าวสาร แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆด้วยนะครับผม ก็วันนี้ฮะมีหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะอินเทรนด์นะจริงๆผมว่ามันก็มาสักพักแล้วนะฮะ แต่ว่าคนไทยเพิ่งจะเริ่มมาตื่นตัวตอนที่ มันเริ่มมีคนสนใจเล่นกันเยอะๆเนี่ยนะครับ นั่นคือเจ้า mobox นั่นเอง mobox นะ momoverse นะครับ หลายคนอาจจะงงมันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ แต่เห็นคนเนี่ยโหเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Facebook นะ เป็นอวตารของ momoverse กันเต็มเลยนะครับ แล้วก็ ในกลุ่มต่างๆใน Facebook นะ กลุ่ม Bitcoin ก็ตามเนี่ย มีคนมาประกาศขายอวตารกันเต็มเลยฮะ จนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ เริ่ม annoy กัน เริ่มรำคาญกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็น่าสนใจนะฮะ อ่ะ เรามาดูหน่อยว่า ขอเข้าสาระนิดนึง แล้วเดี๋ยวผมจะ สอนนะครับ วิธีการเข้าไปเล่นนะครับ แบบคร่าวๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณก็แล้วกัน ผมไม่รู้ละใครเข้าเป็นไม่เป็น แต่ว่าถ้าดูแล้วลองไปทำตามดูหรือไปค้นหาที่ผมบอกเนี่ย คุณน่าจะเข้าไปเล่นได้และทำตามอย่างที่ผมบอกได้นะครับ มาดูกันก่อนเลยฮะกับข่าวนี้ฮะ mobox ครับ เปิดตัว momoverse ครับ บนระบบนิเวศของ Binance ครับผม อันเนี้ยใครที่ มี Binance อยู่น่าจะได้ข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ นับตั้งแต่การเปิดตัวครั้งแรกในเดือนเมษายนปี 2021 ครับ mobox ครับ ก็ได้ขยายรูปแบบการเล่น Pay to Earn นะฮะ และการ Stake เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ ทางค่ายเกมก็ได้อัปเดตหน้าแรกของเว็บไซต์ด้วยอินเทอร์เฟซ Map Base นะฮะ นอกจากนี้ยังได้ประกาศเปิดตัวเฟสแรกของ momoverse ครับ บนระบบนิเวศของ Binance นะฮะ ทำให้การใช้งานจะใช้ได้ผ่านแอป Binance เท่านั้นนะครับผม เริ่มแรกเนี่ย mobox นะฮะ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ด้วยการเป็น Decentralized Finance หรือว่า DeFi นะครับ ที่ให้รางวัลในรูปแบบของ NFT ที่น่ารัก แล้วก็ยังให้ผู้ใช้งานนะสามารถ stake นะเพื่อรับโทเค็น MBOX ได้อีกด้วยนะครับ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผู้พัฒนาก็ได้ขยายตัวอย่างมากครับ โดยการเพิ่มเกมที่เน้นในรูปแบบ เกมมือถือและมีศูนย์กลางอยู่ที่ Momo NFT ของพวกเขานะครับ แล้วก็ยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ย mobox เนี่ยเพิ่งประกาศเฟสแรกของ mobox momoverse นะครับ ที่ทำงานบนระบบนิเวศของ Binance นะฮะ โดยเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 30 พฤศจิกายน 2021 ปีที่แล้วเลยนะฮะสำหรับตัวละครอวตารนะฮะ แล้วก็การเล่นเพื่อสร้างรายได้ และก็ระบบ quest รายวันฮะ คือใครที่ทันเมื่อปีที่แล้วเนี่ย แล้วก็เข้าไปร่วมสนุกเนี่ย คุณจะได้รับอวตารฟรีกันมา ซึ่งมันเป็นการสุ่มนะ สุ่มแจกกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมก็ได้มาตัวหนึ่งนะคือตอนนั้นก็งงเหมือนกันกดเข้าไปแบบงงๆอ่ะแล้วพอถึงวันหนึ่งมันก็ เข้ามาอยู่ในกระเป๋าNFT ของเรานะฮะในเมนูของ Binance นะฮะจะมีเมนู Binance NFT ฮะเข้าไปตรงนั้นแหละนะครับแล้วคุณก็จะได้เห็นของตัวเองนะครับเดี๋ยวผมจะสอนด้วยนะว่าเข้าไปยังไงอะไรยังไงนะครับ ในโลกของ Momoverse ครับอวตารของผู้เล่นแล้วก็เหล่า Momo จะทำหน้าที่เป็นโหนดส่วนบุคคลบนเครือข่าย Mobox Chain ครับซึ่งเป็นเครือข่าย Blockchain NFT POS ครับที่ได้รับการควบคุมและกำกับการดูแลโดยสินทรัพย์ในเกมที่ผู้เล่นเป็นเจ้าของและยังช่วยให้ทำธุรกรรมได้อย่างรวดเร็วครับในขณะนี้เนี่ย Mobox Chain ยังไม่เปิดตัวฮะซึ่งจนกว่าจะถึงตอนนั้นนะฮะ Mobox จะยังคงทำงานบน Binance Smart Chain อยู่ต่อไปครับการเข้าร่วม Momoverse ผ่านแอป Binance นะฮะการเข้าร่วมในโลกของ Momoverse นะผู้ใช้สามารถเข้าเล่นได้ที่แอปพลิเคชัน Binance ครับแล้วก็ลากหน้าจอจากบนลงล่างครับก็คือเหมือนกดค้างไว้แล้วก็เลื่อนลงอ่ะเวลาคุณเข้าไปหน้า Binance หน้าแรกใช่ไหมครับกดค้างแล้วเลื่อนลงแรงๆนะครับ นะคุณก็จะเข้าถึง Marketplace ครับจากนั้นคลิกที่โลโก้ Mobox ครับเพื่อเข้าสู่ Momoverse เมื่อสร้างบัญชีเสร็จแล้วผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับตัวแทนอวตารที่ไม่ซ้ำกันแล้วก็สามารถขุด MBox นะด้วยอวตารพร้อมกับ Stake Token MBox เพื่อเปิดกล่องปริศนาได้นะครับอันนี้ต้องบอกว่า มันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วละนะครับตอนนี้คุณเข้าไปเนี่ยมันจะไม่มีแจกแล้วนะไม่มีแจกนะครับ คุณเข้าไปดูไอ้ตัว MBox Mobox อะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีแจกนะครับ แล้วก็การจะเล่นเกมเนี่ยคุณสามารถไปเข้าไปที่mobox.io นะฮะเว็บไซต์นะ mobox.io นะฮะก็ไปโหลดเข้าไปเล่นในคอมก็ได้หรือว่าจะโหลดตัวแอปพลิเคชันเกมเนี่ย นะฮะของ Mobox เนี่ยมาไว้ในมือถือก็ได้เพื่อเข้าไปเล่นเกมได้เช่นกันนะครับแต่มันก็จะเชื่อมกับ Binance ได้นะ เนี่ยฮะอันนี้คือเมื่อกิจกรรมเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะเขาบอกว่ากล่องปริศนาจะมีโมโม่ที่ช่วยเพิ่มพลังขุดของคุณแล้วก็ช่วยให้คุณเนี่ยขุดโทเค็น MBox ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการเปิดตัวค่ายเกมได้จัดกิจกรรมแจกกล่องปริศนาจำนวน 5,000 กล่องครับ ผู้ที่เชิญชวนเพื่อนเข้ามาลงทะเบียนแต่ละครั้งจะได้รับตั๋วคนละ1ใบทั้งผู้เชิญและผู้ถูกเชิญครับ แล้วก็มีการจับฉลากไปแล้วเมื่อวันที่6ธันวาคม2021ที่ผ่านมาครับคือตอนนั้นผมก็งงไอ้กล่องนี่แหละผมก็ได้กล่องแล้วเพื่อนได้กล่องทำไปทำมาไม่รู้แหละว่ามันได้อะไรแต่สุดท้ายได้อวตารมา1ตัว <laughs> แล้วก็ในวันที่6ธันวาคมนั้นเนี่ยนะฮะยังมีการเปิดตัว Momo World Alpha ครับซึ่งในช่วง Alpha นี้ผู้เล่นจะสามารถทดสอบเกม Momo World แล้วก็รับรางวัล M-Box ได้หลังจากนั้นเมื่อ Open Alpha เสร็จสมบูรณ์นะฮะ เวอร์ชันอย่างเป็นทางการจะเปิดตัวขึ้นรวมถึงตลาดกลาง NFT ด้วยเช่นกันครับ Mobox คือเกมอะไรนะครับ Mobox เนี่ยเป็นเกมที่สร้างรายได้ด้วยระบบนิเวศที่มีเกมให้เล่นฟรีหลายเกมเลยครับแต่การดำเนินการหลักต้องมี Momo NFT อย่างน้อย1รายการครับโดยตัวละคร Momo จะเป็นสัตว์ รูปกล่องนะฮะที่น่ารักซึ่งสามารถช่วยคุณสร้างรายได้ในเกมอย่าง Token Master และ Block Brawler ได้นะครับ แล้วก็พวกมันยังสามารถนำไปใช้งานการขุดโทเค็น MBox ได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีพลังขุดที่กำหนดจำนวน MBox ที่สามารถขุดได้ในแต่ละวัน คือ ต้องบอกว่าไงอะตัวละครแต่ละตัวมันมีพลังขุดต่างกัน อันนี้ผมก็ยังงงๆอยู่นะ คือมันเป็นเรื่องของการขุดนะครับ คือในจักรวาลของ Mobox เนี่ยมันจะมีหลายอย่างมากเลย มีเหมืองขุด มี DeFi มีอะไรเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วก็มีเกม Momoverse เนี่ยเป็นแค่1เกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งอวตารที่เราได้รับเนี่ยที่เป็นไอ้มนุษย์หน้าเหลี่ยมๆเนี่ยที่แต่งตัวไม่เหมือนกัน อันเนี้ยเอาไปวิ่งเล่นอยู่ใน Momoverse ได้ อย่าเพิ่งงงว่าเฮ้ยมันคืออะไร ตอนนี้ผมก็โคตรงงเข้าใจไหม คือมันใหม่มากครับ คือโลก Metaverse นะ โลก NFT โลกเกมที่อยู่บน NFT นะที่มันใช้ NFT ต่างๆเนี่ย นี่คือสิ่งใหม่ของโลกใบนี้เลยของโลกเรานี่แหละ ฉะนั้นทุกคนกำลังเรียนรู้ไปด้วยกันครับ เรียนรู้การเริ่มต้นใหม่ๆแบบนี้ ฉะนั้นอย่าเพิ่งงง ลองเล่นกันก่อน คือใน Momoverse เนี่ย ถึงคุณไม่มีอวตารคุณก็เข้าไปเล่นได้นะฮะ เพราะว่ามันจะมีอวตารที่เป็นเขาเรียกเป็นแบบ standard อะทั่วไปอะให้คุณได้ใช้มันจะเหมือนกันหมดเลย มันจะเป็นเหมือนตัวใส่หมวกสีดำๆนะครับ ยกเว้นว่าคุณมีอวตารที่ได้มาฟรี คุณก็สามารถเอาอวตารนั้นไปเล่นในเกมได้ ซึ่งเอางี้เดี๋ยวผมนะ จะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะเอาวิธีการเข้าเล่นให้ดูก่อนนะฮะ ดูเสร็จนะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่า มันยังไงนะ ดูเลยครับ
การที่จะเข้าไปเล่น Mobox นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปที่ MetaMask ก่อนนะครับ เข้า MetaMask ของเรานะครับ เราใช้ Binance Smart Chain นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะ ถ้าเรามีอวตารอยู่ใน Binance นะฮะ ให้โอนมาไว้ที่ MetaMask ของเราก่อนนะครับ ใช้ BSC เหมือนกันนะครับ จากนั้นพอเราเข้า MetaMask เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เข้าไปที่แอปของ Mobox นะครับ แล้วก็เลือก Momoverse ในขั้นตอนที่เราเข้าเกมตรงนี้ครับ เราก็แค่ เชื่อมต่อนะครับ Momoverse กับกระเป๋า MetaMask ของเราครับ นะเพราะว่ามันก็จะมีปุ่มให้เรากดนะครับ กดเข้าไปใน wallet ของ Momoverse นะครับ แล้วมันก็จะให้เราเลือกกระเป๋า เราก็เลือกแค่ MetaMask ครับ แค่นี้เลยฮะ เราก็สามารถเข้าเล่น Momoverse ได้แล้ว แล้วก็มีรูปเราด้วยนะ รูปอวตารของเรานะที่เราได้มาจากMobox นะฮะ ก็จะมาโชว์อยู่ในเกม Momoverse นะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ส่วนใครอยากรู้ว่าวิธีการจะโอนย้ายจาก อวตารที่ได้จาก Binance นะฮะ มาที่MetaMask ยังไงเนี่ย คุณสามารถค้นหานะวิธีการ โอนย้ายตรงนี้ได้นะใน YouTube นะ มีคนทำเยอะมากเลยครับ ในเกมตอนนี้นะครับก็ เราทุกคนเป็นมือใหม่หมดเลยนะฮะยังไม่รู้ครับว่ามันจะทำเงินอะไรยังไงได้บ้างนะครับรู้แต่ว่าเราก็เอาตัวอวตารของเราเนี่ยก็วิ่งไปเรื่อยๆครับนะมันจะมีของให้เราเก็บนะฮะเราก็แค่กดนะให้มันขุดเก็บของนะจะมีเป็นแครอทเป็นมีดเป็นดอกไม้อะไรเงี้ยฮะก็เก็บไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวอีกสักพักครับน่าจะมีคนทำข้อมูลออกมาครับว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำได้มาแล้วเนี่ยมันจะเอาไปทำอะไรได้บ้างมันจะได้คะแนนยังไงมันจะเปลี่ยนเป็นเหรียญยังไงนะครับเพราะว่าข้อดีของการที่เรามีเจ้าอวตารตัวนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะแบบร่วมเล่นเกมได้นะขุดเหรียญได้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
หลังจากที่ดูเสร็จแล้วนะครับผม คืองี้ฮะ ทำเข้าใจก่อนนะฮะทุกคนที่ได้อวตารมาเนี่ยมันจะอยู่ใน Binance NFT ถูกไหมใน Binance ของเรา ก่อนที่คุณจะเอามันเข้าไปนะอวตารไปใช้ในเกม momoverse ได้นะคุณจะต้องโอนอวตารของคุณนะครับนะโอนอวตารของคุณเนี่ย เข้าไปที่ MetaMask ก่อนนะครับซึ่งก็ คือคุณเข้าไปที่เมนู Binance NFT ใช่ไหมครับ นะจากนั้นคุณก็กดที่รูปเครื่องหมายคนที่เป็นโปรไฟล์ของเราเนี่ยแล้วกดเข้าไปที่ User Center นะครับจากนั้นก็เลือกไอ้รูป NFT ของเราที่เราได้มาจากไอ้ตัว mobox อะ แล้วคุณก็กด withdraw จากนั้นเนี่ย ทาง ในตัว Binance NFT มันก็จะถามว่าเราเนี่ยจะเชื่อมกับไอ้กระเป๋าอะไรไหมนะฮะเราก็ให้เลือกเป็น chain BSC นะฮะ BSC Chain นะครับ ที่จะเชื่อมกับ MetaMask ของเราคือใน MetaMask ของคุณเนี่ยจะต้อง สร้าง Binance Smart Chain เอาไว้ก่อนบางคนถามแล้วกูจะสร้างยังไงว่า Binance Smart Chain เพราะใน MetaMask เนี่ยจะเป็น Ethereum Chain ใช่ไหมครับ คือคุณอะไป search ใน YouTube ได้เลยใน YouTube ใน Google อะไรก็ได้ search ว่าวิธีการสร้าง Binance Smart Chain ใน MetaMask มันจะบอกเลยครับว่าคุณต้องกดปุ่มไหนสร้างอะไรกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะฮะ chain ไหน ID อะไรยังไงเนี่ยเสร็จปุ๊บมันจะเกิดเป็น Binance Smart Chain ขึ้นใน MetaMask ของคุณนะครับพอคุณได้มาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาที่คุณจะกด withdraw เนี่ยตัว NFT จาก Binance ออกไปเนี่ยคุณก็จะเชื่อมกับ MetaMask ของคุณได้ครับซึ่งเป็น Binance Smart Chain แล้วจากนั้นคุณก็กด withdraw ไปครับมันก็จะมีค่าธรรมเนียมนั่นแหละมีค่าแก๊สนิดหน่อยค่าแก๊สมันก็รู้สึกมันจะคิดเป็น BNB นะฮะซึ่งปกติใน Binance ของเราเนี่ยจะมี BNB อยู่แล้วมันไม่ได้แพงครับมัน 0.08 ดอลลาร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันน้อยมากนะครับเสร็จปุ๊บใช้เวลาสักพักครับ ผมจำไม่ได้ว่า 10-20 นาทีนะมันก็จะเข้าไปที่ MetaMask นะครับ จากนั้นคุณก็สามารถไปเปิดดู MetaMask ของคุณได้ นะครับเปิดดูได้เลยนะใน MetaMask ของคุณเนี่ยนะครับ คุณต้องเลือกเป็น Binance Smart Chain นะครับแล้วคุณก็กดมันจะมีโทเค็นกับ NFT คุณก็เลือกที่ NFT นะครับแต่ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเฮ้ยไม่เห็นรูปอะไรขึ้นเลย มันจะมีคำข้างล่างคำว่า import NFT ไอ้ตรงนั้นเนี่ยคุณนะไปศึกษาวิธีการ เขาเรียกว่าทำให้ไอตัว MetaMask เนี่ยมองเห็น NFT เขาเรียกการเพิ่มเหรียญ NFT เข้ามาใน MetaMask คุณก็ search ได้ใน Google ใน YouTube ก็มีคนสอนไว้อีก จริงๆ ซึ่งไม่ยากครับ พอคุณกดปุ๊บเนี่ย มันจะมี 2 ช่องให้ใส่ครับ ช่องบนเนี่ย ให้คุณใส่ตัว address นะครับ address contract address ของ NFT อันนั้น ซึ่งคุณก็ไปดูได้นะครับใน Binance ของคุณตอนที่คุณโอนออกนะครับ มันจะมี history อยู่ คุณก็กดดูมันจะมีคุณ copy ตรงนั้นเอามาใส่นะครับ เป็น contract address นะครับ แล้วข้างล่างที่เป็น ID อ่ะ avatar ID อ่ะก็คือเอา เลข avatar ID ของรูป avatar ของคุณนั่นแหละ ที่มันจะให้มันเป็นตัวเลขครับ อะไรก็ว่าไปคุณเอาตรงนั้นมากรอก แค่นั้นเองครับ พอเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นรูป avatar เราแบบนี้ คือถ้ามันขึ้นรูปอย่างเงี้ย แปลว่าถ้าเกิดคุณเข้าไปในเกม momoverse เนี่ย คุณจะเอา avatar นี้ไปใช้ได้ครับ แล้วคราวนี้พอเวลาคุณเข้าไปใน momoverse ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ ถ้าคุณโหลดใช้ในมือถือคุณใช่ไหมในมือถือเนี่ยนะครับ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันเข้าไปในมือถืออย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะฮะ เล่นในมือถือนะฮะ สมมุติคุณเข้าไป แล้วคุณยังไม่ได้เปิดเขาเรียกว่ายังไม่ได้เปิดตัวล็อกอินเข้าใน MetaMask ของคุณ คุณต้องเข้า MetaMask ก่อน คุณถึงจะมาเข้าเกมใน mobox ได้ คุณเข้าใจไหมในมือถือนะครับ แต่สมมุติถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เข้าใน MetaMask คุณเข้าเกมก่อน มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งขึ้นมาฮะ ดูตามรูปนะครับ มันจะขึ้นมาบอกว่า connect to mobox wallet คุณกดปุ่มตรงนั้นแหละ มันจะถามแล้วคุณจะเชื่อมกับกระเป๋าอะไร คุณก็เลือก MetaMask ครับ ซึ่งถ้า MetaMask คุณเนี่ย คุณเชื่อม คุณเปิดไว้แล้วในมือถือคุณใช่ไหมครับว่าคุณเข้าตัว Binance Smart Chain ไว้แล้วเนี่ย มันจะลิงก์กัน คุณก็กดยืนยันไปตามขั้นตอนครับ เสร็จปุ๊บพอเสร็จมันจะเข้าได้เลยครับ แล้วคุณก็เข้าไปในเกม เข้าไปในเกมได้เลย แล้วตัวการ์ตูนของคุณน่ะตัวอวตารของคุณในเกม มันจะเป็นไปตามรูปอวตารที่คุณได้ฟรีมา แบบนี้เลยครับ ย้ำนะครับว่า เราใช้ Binance Smart Chain เท่านั้นนะครับใน MetaMask นะครับ เวลาโอนออกมาจาก Binance NFT มาเข้า MetaMask ก็ใช้ Binance Smart Chain เหมือนกันนะครับ เวลาเชื่อมอะไรก็ตามใช้ Binance Smart Chain นะครับ แล้วคุณก็จะสามารถเล่นได้นะ บางคนสมมุติว่าถ้าคุณเอาไปเล่นในคอมหรือก็ตามเนี่ย แล้วคุณไม่อยากที่จะเอา MetaMask ลงคอมนะครับ มันจะในคอมเนี่ยมันจะมีปุ่มให้เราเลือก มันจะมีตัว เขาเรียกว่า Connect Wallet นะครับ ตัวนั้นน่ะก็กดได้เหมือนกันนะครับ แล้วมันก็จะมี QR code ให้คุณน่ะเอา MetaMask ของคุณไปสแกน เพื่อที่คุณจะสามารถเข้าและเล่นเกมได้เลย โดยที่ไม่ต้องลง MetaMask ในคอมเครื่องนั้นๆ อันเนี้ยเรื่องเนี้ย นะครับผมสอนไปหลายครั้งแล้วนะครับ ลองใช้ดูได้ แต่ถ้าเกิดคุณมองว่ามันยุ่งยาก คุณใช้ไม่เป็น คุณก็ โหลดเอา MetaMask ลงคอมคุณ แล้วคุณก็เล่นเกมในคอมด้วยก็ได้นะครับ มันทำได้หมดเลยนะ วิธีการเหล่านี้ผมย้ำแล้วนะครับ มีคนทำคลิปสอนแบบละเอียดด้วยนะครับไอเรื่องการใช้การเข้า MetaMask เนี่ย การโอน NFT ออกมาจาก Binance มา MetaMask นะ การ เพิ่ม NFT เข้าไปใน MetaMask อะไรเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยมีคนสอนหมด คุณสามารถไปเลือก เรียนรู้เอาเฉพาะเรื่องเฉพาะเรื่องแล้วก็เนี่ยเอามาทำตามได้นะครับ แต่ที่ผมบอกไปเป็นขั้นตอนแบบคร่าวๆเลยว่ามันจะมาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วคุณก็สามารถเล่นได้นะครับ อาจจะงงนิดนึงในช่วงแรกๆครับ เพราะเราไม่เคย แต่เชื่อครับว่าเกิดคุณทำเป็นปุ๊บเนี่ยเล่นลองเล่นแล้วเล่นเป็นปุ๊บเนี่ยง่ายเลยนะครับ คราวนี้บางคนอาจจะแบบอยากจะไปซื้ออวตารจากซื้อต่อจากเพื่อนมาเลย เพราะบางคนขายใน Facebook ถูกมาก ช่วงนี้ยังถูกมากนะครับ หลักร้อยบาทนะครับ อยากได้หลาย ๆ ตัวก็ไปซื้อมานะฮะ แต่ว่าซื้อให้ถูกต้องนะฮะ ระวังโดนหลอกนะครับ ซื้อในตัว Binance NFT ก็ได้นะครับ มันจะแบบ ปลอดภัยมากเลยนะ บางทีอย่าซื้อผ่านบุคคลครับ บางทีเราไว้ใจเขาไม่ได้เขาจะโอนให้เราหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ไปซื้อใน Binance NFT ดีกว่านะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อนๆด้วยนะฮะ ผมเชื่อว่ามีหลายคนครับ ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ mobox แล้วก็ momoverse นะครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับ แล้วก็คุณยังสามารถ support ช่อง zacknowbody ได้ครับ โดยการกดนี่เลยฮะ โอนนะฮะผ่าน ตัว True Money Wallet ตัว KBank แล้วก็ยังเป็นUSDT กับ BUSD ได้เพียงแค่เลื่อนลงไปข้างล่างคลิปนะฮะ จะมี wallet address อยู่นะครับ โอนเท่าไหร่ก็ได้ เติมเท่าไหร่ก็ได้ครับ ผมจะเอาทั้งหมดนี้ไปซื้อชานมดื่มฮะเติมพลังให้ตัวเองนะครับ มีแรงในการทำงานต่อไปนะครับ คุณสามารถติดตามทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้โดยการกด Subscribe และกดกระดิ่งครับ กดครั้งเดียวพอ กด 1 ครั้งนะครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ มาอัปเดตมาใหม่ๆ จะมี notification ไปเตือนคุณเสมอฮะ คุณเห็นก่อนใครแน่นอน ไม่พลาดทุกคลิปดีๆ จากช่อง zacknowbody อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ